สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ของเราเองว่าที่ผ่านมามันมันมีอะไรที่เรายังรู้ไม่พอหรือมีอะไรที่เราในส่วนนี้ทั้งเรื่องแม่น้ำโขงเรื่องอาหารเรื่อง
ครับผม บรรดาศิลปิน พร้อมครับหนึ่งสองสามครับผม
มาสัมผัสประเทศไทย
มีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะเดินทางมาถึงจังหวัดเลยตั้งแต่เช้าค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เยี่ยมเยี่ยมชมศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดเลยรู้สึกภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดเลยค่ะท่านมีศิลปวัฒนธรรมอันงดงามนะคะมีมรดกทางด้านวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจนถึงรุ่นลูกหลานและณวันนี้นี่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนั้นได้มีโอกาสมาเติมเต็มนะคะในส่วนของการนำมิติทางด้านศิลปะร่วมสมัยเพื่อมา ผนวกในเรื่องของความพร้อมของพื้นที่เพื่อรองกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมาสนับสนุนพี่น้องจังหวัดเลยทุกกรมเลยทีเดียวนะคะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้นำเรียนว่าสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยเข้ามาเรื่องของการเรื่องของชุมชนยนต์วิถีทราบว่าที่เชียงคานเป็นติดสิบ top สิบ ในชุมชนยนต์วิถีที่ ทั่วประเทศนะคะนั่นคือสำนักงานปลัดกระทรวงสำนักงานศิลปากรก็เข้ามาเรื่องของการบูรณะส่วนที่เป็นโบราณสถานส่วนที่เป็นอุโบสถให้มีความพร้อมเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเลยนะคะกรมส่งเสริมค่ะกรมส่งเสริมก็มีบทบาทในเรื่องของการมาส่งเสริมงานใน
เรื่องการที่จะสร้างรายได้ ถึงแม้เรามีทางด้านเกษตรนะเป็นรายได้หลักของจังหวัดแต่เราก็ยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นรายได้รองวันนี้ขอบคุณทางวัฒนธรรมจริงๆนะครับด้วยใจ นะครับพี่น้องชาวจังหวัดเลยพี่น้องประชาชนชาวเชียงคานและชาวจังหวัดเลยแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาจาก ทั่วทั่วไทยทั่วไปนะครับ ที่ได้มาร่วมชมร่วมสนับสนุนงานในครั้งนี้ขอบคุณในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องโลจิสติกนะครับขอบคุณในเรื่องอาหารขอบคุณในเรื่องเสื้อผ้านะครับในวันนี้นะครับในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ชาวในนามของพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทาง สำนักงานวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับกระทรวงวัฒนธรรมจะได้มีงานดีๆให้กับชาว
ง่ายๆให้กับผู้หญิงเลยแล้วก็ ถ้าเป็นกระจกสะท้อนแสงมันจะ
แม่น้ำโขงได้ได้ไอเดียจากตรงนี้ก็พูดถึง แม่น้ำโขงที่มันขึ้นขึ้นลงลงผมก็เลยเอา วัสดุ มาแทนสัญลักษณ์เป็นเรื่องของระดับน้ำที่มันแม่น้ำโขงที่มีปัญหาอะไรต่างๆมีผลกระทบต่อ สภาพแวดล้อมก็